สนับสนุนโดย t o y ยต้าบัสทุกบริการกด1268โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการเราต่างรู้กันดีว่ามาตรา272นี้มันเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนแล้วดังนั้นเนี่ยคำถามสำคัญก็คือว่าเราจะปล่อยไปทำไมฮะเราจะปล่อยให้มาตรา272เป็นอุปสรรคทางการเมืองต่อไปทำไมวันนี้ต่อให้คุณพยายามใช้อำนาจน,นี้ในการสกัด วางเจตจำนงอันเสรีของประชาชนอย่างใดก็ไรแล้วแต่แต่คุณไม่สามารถเปลี่ยนจประชาชนได้ที่เรายอมยอมกันทั้งหลายเนี่ยไม่บุญคุณมหาศาละฮะคือโอ้ยพวกผมนี่ยอมเยอะมากนะยอมแล้วยอมต่อแล้วก็จะยอมต่อไปเออยอมแล้วยอมอีกยอมต่อใช่ไหมคือพวกผมยอมมาถ้าเกิดนับเป็นบุญคุณมูลค่าบุญคุณของพวกผมมหาศาลมากเลยแล้วนั้น รอพี่น้องสอวนชนนะครับสักครู่นะฮะร,รอพี่น้องสอวนชนนะครับสักครู่นะฮะ ยังมีท่านใดไม่พร้อมไหมฮะมเดี๋ยวอรอเบิร์กพอยต์แป๊บนึงครับ,อบรอเบิร์กพอยต์ <c oughs> โอเคพร้อมแล้วนะครับ <c oughs> ครับ <c oughs> เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ติดตามอยู่ทางบ้านนะครับจริงๆต้องเริ่มต้นอย่างนี้ว่าอย่างที่ทุกท่านคงได้ทราบแล้วนะครับว่า สารรัฐธรรมนูญนะครับได้เลื่อนในเรื่องของการที่จะวินิจฉัยนะครับตามคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินในประเด็นที่มีปัญหาในเรื่องของข้อกฎหมายว่าสุดท้ายเนี่ยการยื่นยติซ้ำที่มีการลงมติไปของสภาเนี่ยนะครับแล้วทางผู้ตรวจการแผ่นดินมีความเห็นว่าการลงมติดังกล่าวของสภาเนี่ยมันเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญเนี่ยสารรัฐธรรมนูญก็เลื่อน การวินิจฉัยตรงนี้ไปนะครับซึ่งสุดท้ายนะครับตามกระแสข่าวที่มีการรายงานข่าวนะครับของพี่น้องสื่อมวลชนทางท่านประธานสภาก็ได้มีข้อนะครับสั่งการให้เลื่อนการเลือกนายกรัฐมนตรีออกไปแล้วจะมาพิจารณาในเรื่องของวาระการประชุมที่พักเก้าไกลนะครับเราได้ยื่นแก้ไข นะครับรัฐธรรมนูญในส่วนของมาตรา272ซึ่งเป็นเรื่องของการปิดสวิตชสออ์สวในการให้ความเห็นชอบผู้ที่จะดำรงตำ,ตำแหน่งนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีประเด็นเรื่องนี้นะครับผมต้องเรียนว่าจากการที่เราได้ยื่นต่อสภาเมื่อวันที่14กรกฎาคมนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องนี้ซึ่งเป็นการปิดสวิตชสออ์สว ในการให้ความเห็นชอบผู้ที่จะดำรงตําแหน่งนายกรัฐมนตรีตามมาตรา272เนี่ยมันเป็นหล่มทางการเมืองที่มีความสําคัญสําคัญประการที่1เลยนะครับคือการที่เราไม่สามารถที่มีนายกรัฐมนตรีตามความต้องการของพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นผู้ทรงอํานาจสูงสุดของประเทศนี้ได้จากการโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับ ตอนที่มีการโหวตคุณพิธาเราก็จะเห็นว่าการโหวตครั้งนั้นจบลงวอส่วนใหญ่นะครับไม่ให้ความเห็นชอบกับคุณพิธากระบวนการแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ชัดเจนครับชัดเจนตรงที่ว่าถ้าเราไม่มีมาตรานี้การโหวตนายกรัฐมนตรีจบไปแล้วครับเรามีนายกรัฐมนตรีไปแล้วครับเราไม่ต้องรอให้ประเทศของเรา ถูกรักษาการโดยนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานานขนาดนี้แต่เนื่องจากมันมีมาตรานี้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรัฐธรมนูญฉบับนี้ที่เป็นกระบวนการที่ไม่ได้ชอบประชาธิปไตยมาตั้งแต่ต้นไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากการคณะรัฐประหารนะครับ กระบวนการทําประชามตินะครับที่มีการจับกลุ่มคนที่เห็นต่างทางการเมืองไม่สามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างเสรีกระบวนการเหล่านี้ในท้ายที่สุดมันกลายเป็นหล่มทางการเมืองวันนี้แม้ประชาชนส่วนใหญ่จะให้ความเห็นชอบไปแล้วว่าเขาต้องการนรัฐบาลประชาธิปไตยดังนั้นครับประการที่1เลยเราต้องรีบเอาหล่มทางการเมืองนี้ออกเพื่อที่เราจะได้มีนาย,ยกรัฐมนตรีที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริง แต่ประการที่2ครับลมทางการเมืองที่สะท้อนผ่านมาตรา272ยังสะท้อนถึงการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากพิสดารคือเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากที่ไม่ได้เกิดจากการทำงานที่มีอุดมการความคิดความเชื่อไล้เคียงกันแต่ก่อให้เกิดกระบวนการการผสมพันธ์ข้ามสปีชี ทำให้มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการจัดตั้งรัฐบาลที่ไม่ได้สนใจในเรื่องของความคิดความเชื่อหรือโุมงการทางการเมืองที่ต้องตรงกันแต่มันกลายเป็นเรื่องของการที่เปิดโอกาสให้กับบุคคลซึ่งก็คือวุฒิสมาชิกซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งตั้งเงื่อนไขกับพรรคการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งโดยประชาชน14ล้านคนว่าจะต้องไม่เอาพรรก,การเมืองนี้ได้ หล่มทางการเมืองนี้เป็นหล่มทางการเมืองที่ไม่เป็นประชาธิปไตยดังนั้นเราเป็นที่จะต้องถอนหล่มนี้ออกเสียและประการที่สพี่น้องประชาชนและพี่น้องสัมุมชนที่เคารพครับเราต่างรู้กันดีว่ามาตาสองเจนี้มันเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนแล้วดังนั้นเนี่ยคำถามสำคัญก็คือว่าเราจะปล่อยไปทำไมฮะ เราจะปล่อยให้มาตรา2จะ2เป็นอุปสรรคทางการเมืองต่อไปทำไมวันนี้ต่อให้คุณพยายามใช้อนาจน,นี้ในการสกัดขัดขวางเจตจำนงอันเสรีของประชาชนอย่างใดก็ไร้แล้วแต่แต่คุณไม่สามารถเปลี่ยนใจนประชาชนได้สิ่งที่คุณได้คือแค่การยื้อเวลาซึ่งการยื้อเวลานี้มันก็คือการยื้อเวลาของการพัฒนาการยื้อเวลาของการที่ประเทศจะเป็นประชาธิปไตย ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ผมคิดว่าเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องคงมาตรา272ไว้ในแบบลักษณะนี้ต่อไปเมื่อพิจารณาจากเหตุผลทั้งหมดพี่น้องสื่อมวลชนครับกระบวนการในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วปิดสวิตช์โอวในการให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีเนี่ยจริงๆแล้วมันใช้เวลาไม่นาน ถ้าทุกฝ่ายทำกันวันพรุ่งนี้เราสามารถโหวตวาระที่1ได้กระบวนการจะจบภายใน3วาระเนี่ยเราสามารถใช้เวลาให้จบภายใน1เดือนได้แล้วถ้านับรวมการเสนอทุน9ประกาศในราชกิจจาเพื่อให้มันมีผลบังคับใช้ภายในเดือนกันยาสวาจะไม่มีอำนาจในการลงมติให้ความเห็นชอบ บุคคลที่จะดํารงตําแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีอีกต่อไปแล้วถ้ากระบวนการนี้จบลงผมเชื่อว่าความแปลกประหลาดทางการเมืองอาจจะมีรูให้หายใจอาจจะเป็นรูระบายให้กับทุกฝายที่ต้องการให้ประเทศเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงได้ไม่ว่าจะเป็นพักการเมืองก็ดีถ้าอย่างน้อยวันพรุ่งนี้มีการลงมต,ติเห็นชอบนะครับให้เดินกันต่อได้ ก็อาจจะสร้างแง่ความคิดว่าต่อไปนี้เราอาจจะไม่ต้องพึ่งพาสอวอก็ได้ต่อไปนี้เราไม่จําเป็นต้องพึ่งพาเสียงข้างน้อยก็ได้เราสามารถตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากอย่างที่มันควรจะเป็นก็ได้อันที่สองครับถ้าเราลงมตินะครับให้ความเห็นชอบต่อเรื่องนี้จะเป็นการเปิดโอกาสทางลงบันไดหนีไฟให้กับสอวอที่ต้องการปิดสวิตตัวเอง ซึ่งตามสถิติที่มีการรวบรวมข้อมูลนะครับสวที่เคยเห็นชอบนะครับกับการยกเลิกมาตรา2.72เนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ63คนที่ผ่านมาพวกท่านพูดเสมอว่าพวกท่านอยากปิดสวิตตัวเองดังนั้นในการพิจารณาวันพรุ่งนี้ช่วยกันเถอะครับช่วยกันปิดสวิต2.72เพื่อเอาสอวอ,ออกจากสมการในการเลือกนาย,ยกรัฐมนตรีเพื่อให้อำนาจของประชาชนสามารถเดินได้ อย่างไรก็ตามครับผมได้ยินมานะครับอาจจะมีการพูดคุยกันวงยังไม่กว้างมากนะักว่ามีความเป็นไปได้ที่อาจจะมีการทำให้องค์ประชุมลม่มและไม่สามารถที่จะพิจารณามาตราการยกเลิกมาตรา272ได้จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ซึ่งผมก็หวังว่าจะเป็นเหตุ เป็นเหตุผลที่ที่ไม่ควรจะมีนะฮะเหตุผลของการเลื่อนเรื่องนี้ออกไปผมหวังว่าฝ่ายไม่ว่าจะเป็นวุฒิสมาชิกไม่ว่าจะเป็นพักการเมืองจะช่วยการพิจาาวาระนี้อย่าใช้วิชามารใดๆในการทําให้องค์ประชุมล่มอย่าใช้วิชามารใดๆการทำให้พิจารณามาตรา272ไม่สามารถเกิดขึ้นได้หวังว่าพวกท่าน จะมีความจริงใจต่อประชาชนเพื่อที่เราจะได้ทำหน้าที่อย่างมีวุฒธธิภาวะให้ประชาชนได้มีศรัทธาต่อการทำหน้าที่ของรัฐสภาต่อไปก็หวังว่าสิ่งที่ผมพูดนี้จะเข้าไปถึงหัวจิตหัวใจของผู้ที่เป็นวุฒิสมาชิกและพักการเมืองที่ทำหน้าที่ในสภาทุกคน ผมเชื่อว่าถ้าสมมติการพิจารณาในวันพรุ่งนี้เราผ่านภาระที่หนึ่งได้ผมว่าทุกฝ่ายต้องกลับมาทบทวนตัวเองนะครับไอความคิดความเชื่อว่าสุดท้ายจะสร้างขั้วรัฐบาลที่อาจจะอยู่ตรงกันข้ามกับฝ่ายเดิมที่เคยอยู่เนี่ยผมว่าต้องกลับมาทบทวนนะฮะว่ามันจะเป็นอย่างไรเพราะว่าถ้าสมมติมันไม่มี272แล้วไอประเภทว่า ผมพอมีเงื่อนว่าอยากผมคิดเหมือนกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นการเสนอของการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยผมต้องเรียนตามตรงว่าตอนแรกสุดที่เราเสนอเรื่องนี้เนี่ยเราคาดว่ามันจะบันไดหนีไ้กับพุทธธิสมาชิกหลายๆท่านที่บอกว่าอยากจะมีส่วนร่วมในกฎนายกของกดอออกเสียงบางคนบอกว่าไม่มาประชุมแต่เสียดานยนะครับที่สุดท้ายเนี่ยกระบวนการในการ โหวตวาระที่2เนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนถ้าไม่ใช่พูดผิดการบวนการในการโหวตครั้งที่สองที่โหวตคุณก่อนแทนที่จะพิจารณาเรื่องนี้ก่อนมันเลยทําให้สุดท้ายเนี่ยการพิจารณาวาระเรื่องนี้มาเกิดขึ้นจะเป็นวันพรุ่งนี้แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นต่อใครว่าหลักนี้เป็นการที่สําคัญที่จะทําให้เราใกล กับระบบการปกครองการ,การปกครองที่มันเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นนั่นก็คืออำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ตกอยู่ในมือของคนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยประชาชนผมคิดว่าหลักการน,นี้เป็นหลักยอมรับดังนั้นเนี่ยไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ลงมติให้ความเห็นชอบเรื่องนี้แล้วเรียนกันตามตรงฮะไอ้ฝ่ายที่ต้องการสกัดพักเก้าไปเนี่ยมาถึงตรงนี้คุณจะมีความจำเป็น ที่คุณจะต้องยื้อเรื่องนี้ต่อไปครับผมคิดว่าล็อกเรื่องนี้ดีกว่าครับให้การเมืองมันเดินได้ดีที่สุดจริงผมเรียกร้องต่อทุกฝ่ายต่อทั้งพก,การเมืองพักนะครับหวังว่าจะไม่มีบางท่านนะครับไปใช้เหตุผลว่าเดี๋ยวถ้าเกิดโหวตเรื่องนี้แล้วอาจจะทำให้สวไม่พอใจผมว่าคนไม่เหตุผลแบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็รวมไปถึงนะครับผมก็ต้องการให้เนื้อหาสาระที่ผมแถลงในวันนี้เนี่ยส่งไปถึงวุฒธธิสมาชิกเหมือนกันว่าถ้าพวกท่านอยากจะปิดสวิตตัวเองนี่ไงฮะโอกาสมากไปกว่านั้นนะครับบางท่านก็อาจจะบอกว่าไม่อยากปิดสวิตตัวเองแต่พูดกันตรงๆเหลืออีกไม่กี่เดือนท่านจะเก็บไว้ทาไมสุดท้ายเนี่ยท่านไม่สามารถใช้กระบวนการแบบนี้ในการบังคับให้ประชาชนเขาเปลี่ยนความคิดได้หรอกครับ อะไรนะฮะผมส่งไปถึงทุกพักครับส่งถึงทุกพักแล้วก็ถึงผู้ที่สมาทุกคนนะครับเชิญครับผมว่า2.72ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการต้องรอสารรัฐมนตรวิจฉัยนะครับสว thunder. สมชายอาจจะต้องกลับไปอ่านให้ดีอีกรอบหนึ่งว่ามันเป็นคนละเรื่องกันแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยการกระบวนการในการโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับ มันเป็นกระบวนการที่จะต้องทําตามรัฐธรรมนูญซึ่งจริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะครับจริงๆเราก็เดินต่อไปได้แต่ผมก็เข้าใจว่าท่านประธานก็อาจจะกังวลว่าถ้าเกิดสารรัฐธรรมนูญมีคมวินิจฉัยออกมาว่ากระบวนการดังกล่าวของสภาที่ทํากันก่อนหน้านี้มันขัดต่อรัฐธรรมนูญเนี่ยมันอาจจะทําให้สมาการทางการเมืองเปลี่ยนไปผมเข้าใจความหวังดีของท่านประธานแต่ก็ต้องเรียนตามตรงว่าจริงๆแล้วกระบวนการโหวตนายกไม่ได้ผูกพันอะไรกับสิ่งที่สารรัฐธรรมนูญจะต้องตัดสิน นะครับแล้วก็เนื่องจากสารรัฐมน,นก็ไม่ได้มีคมําวินิจฉัยในลักษณะที่จะมีาการให้คุ้มครองชั่วคราวก่อนจริงๆเราเดินหน้าได้หมดนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับมันก็เป็นอํานาจของท่านประธานที่จะใช้อํานาจไปในลักษณะแบบนั้นแล้วในเมื่อเราต้องพิจารณา272ก็ควรจะเดินหน้าเพื่อให้การทํางานของรัฐสภานะครับเดินหน้าอย่างดีที่สุดปัจจัยหลายอย่างเราควบคุมไม่ได้แต่เราควรจะใช้ประโยชน์จากการที่เรามาอยู่ตรงนี้สูงสุดเพื่อแก้ปัญหาแล้วก็เอาหลบทางการเมืองออกจาก จากประเทศไทยให้มากที่สุดนะครับออผมได้ยินว่ามีวุฒธธิเขาก็คุยกันว่ามันมีมันมีการเสนอแบบนั้นแต่ผมก็หวังว่าประชาชนนะครับช่วยกันปรับจับตามองขนาดนี้อย่าใช้วิชามานทางการเมืองอะไรนะครับในการทําให้องค์ประชุมร่มเลยคือเฉพาะพักแพักเนี่ยมันไม่เกินกึ่งหนึ่งขององค์ประชุมดังนั้นถ้าเกิดว่า10บพักร่วมจับมือกับสอวอ แล้วทําให้การประชุมครั้งนี้ล่มเนี่ยนะครับคือคือผมว่ามันมันน่าจะมีความละอายต่อประชาชนบ้างนะคือจริงๆผมเข้าใจาบางพักเนี่ยนะครับเขาก็มีจุดยืนว่าไม่เห็นด้วยกับการให้สวมาโหวตนายกก็นี่ไงฮะสวไม่ต้องมาโหวตนายกก็ช่วยกันโหวตสิฮะแค่นั้นเองง่ายๆครับ ยังไม่มีข้อสรุปยังไม่มีข้อสรุปเมื่อวานก็มีการพูดคุยกันนะครับก็เปิดให้ที่ประชุมได้แสดงความคิดเห็นแต่ทางท่านเลขาธิการนะครับคุณชัยธวัฒน์เนี่ยก็ขอว่าอย่าเพิ่งมีข้อสรุปนะครับเ,เข้าใจว่าเหตุการณ์มันค่อนข้างปรับปรับนะครับก็ขอให้ใช้วิจารณญาณกันอย่างรอบคอบก็เลยยังไม่มีข้อสรุปอะไรจริงๆก็กําหนดการเดิมก็คือจะต้องมีข้อสรุปวันนี้แต่เนื่องจากว่าการพิจารณาเรื่องของนายกอาจจะเลื่อนออกไปเนี่ย เดี๋ยวก็คงต้องพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีข้อสรุปภายในวันนี้เลยหรือไม่หรือจะเลื่อนเป็นวันอื่นต่อไปนะครับไม่ถึงโหวตให้ใครโหวตให้พักเก้าแขกไม่โหวตให้ลุงอยู่แล้วไม่ไม่มีทางไม่มีทางโหวตให้ลุงแน่นอนนะครับ ก็เป็นสิทธิ์ของคุณชูวิทย์นะยังไม่ได้มีการหยิบยกในเรื่องของคุณชูวิทย์เสนอมาพูดคุยในพักนะครับเข้าใจว่าข้อเสนอของคุณชูวิทย์เนี่ยอาจเกิดขึ้นหลังจากที่มีการประชุมพักถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะฮะก็กสิทธิ์ในการที่จะเสนอเราก็พร้อมที่จะรับฟังพี่น้องประชาชนที่เสนอในทุกๆเรื่องอยู่แล้วจริงๆในการตั้งรัฐบาลของพรรคก้าไกลเนี่ยเราก็เปิดให้พี่น้องประชาชนได้แสดงความคิดเห็นแล้วเราก็ามาพิจารณาอย่างจริงจัง,จรงเราฟังเสียงของพี่น้องประชาชน นั้นเนี่ยพิจารณาควบคู่กันไปนะครับแต่ก็ต้องเรียนตามตรงว่าถ้าเรากลับมาดูในเรื่องของการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยพักเก้าไกลนะครับในฐานะที่เดิมทีเราเป็นพักแกนนําในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเราก็ยอมในหลายๆเรื่องให้แปดมันเดินกันต่อไปได้ยอมเพื่อหวังน,นะครับเอาถอมาตรงนี้นนเดินไปอย่างอันหนึ่งกันเดียวกัน เ,เดิมทีเนี่ยถ้าสื่อมวลชนสังเกตได้เนี่ยเราก็เคยผมเองเนี่ยเคยพูดในสภาว่าควรจะมีการประชุม3วันโดย1วันเนี่ยอาจจะเป็นการหมายของสหนึ่งวันอาจจะเป็นหมายของคอรมอและ1วันก็อาจจะเป็นเรื่องของรายงานต่างสุดท้ายก็มีการขอคณะงานว่าขอเป็นสองวันได้ไหม,ไมยอมมาจนถึงในเรื่องของนาย,ยกรัฐมนตรีนะครับ สองยังไม่ทันเกิดขึ้นเลยนะครับเราเจอวิชาในกระบวนการที่ให้สภาพิมติโดยเสนอคุณพิธาั้มไม่ได้เนี่ยสุดท้ายเราก็ส่งต่อนะครับให้ทางพักไปจับตั้งรัฐบาลเราก็ยอมวันนี้เรายอมหลายเรื่องนะครับเพื่อรักษาแปดพักสุดท้ายเราเจะการตั้งเงื่อนไขโดยบุคคลที่ไม่ได้เลือกตั้งโดยเสียงข้างน้อยของสภาผูา้แทนราษฎรา็จะไม่งินกับ กลาุน,นี้กลายเป็นว่ามีการมีความพยายามการจะไปจัดตั้งรัฐบาลซึ่งอาจจะไม่ไกลเกิดขึ้นคือว่าการถอดขึ้นแบบนี้มันเป็นกระบวนการที่มันไม่ถูกต้องอยู่แล้วเรายอมให้คนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมาตั้งเงื่อนไขผู้ที่ได้รับความชอบธรรมจากพี่น้องประชาชนได้อย่างไรผมคิดว่าไม่สามารถเข้าใจได้ครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะที่มีสักสิบ,สบคนถ้าเรายอมรับกระบวนการแบบนี้เรากําลังหมายความและยอมคนเหล่าเหนือกว่าประชาชนที่ไปชตั้งใช่ไหมท่านมีสิทธิที่จะไม่เห็นด้วยกับนโยบายของพครรคเก้าไกลครับแลวเราก็ไม่ได้เอาในเรื่องของนโยบายเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งสองที่มีการพูดคุยกันเนี่ยนะครับพูดถึงกันเป็นระยะระยะเนี่ยเราก็ไม่ได้เอาไปใส่ใน MOU ซึ่งเราก็ยอมอีก แต่คุณจะมาบอกว่าสอสอห้ามเสนอเนี่ยขอโทษเราเราเป็นสอสอเราเป็นผู้แทนของประชาชนเราเสนอไปท่านก็ใช้อำนาจที่ท่านมีในการพิจารณาครับไม่เห็นด้วยก็ไปโหวตว่าไม่เห็นด้วยท่านเห็นด้วยก็ไปโหวตว่าเห็นด้วยแต่ก็ต้องพูดคุยกันดังนั้นเนี่ยวันนี้มันจึงไม่ใช่แค่การตั้งรัฐบาลน,นะครับในความเห็นผมนะฮะแต่มันเป็นมันไปไกลกว่านั้นคือมันการที่เรากําลังจะยอมรับให้คนไม่กี่คนที่เลือกวุฒิสมาชิก กหนดกฎเกณฑ์กติกาแล้วทําให้การเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนไม่มีความเหลืหรือไม่ซึ่งเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับคือคือผมคิาพูดกันเรื่องบุญคุณเนี่ยพวกผมตรงนี้ประชาชน14ล้านคนน่าจะมีบุญคุณมาก แต่ว่าอการทําหน้าที่สอบมันไม่ใช่เป็นเรื่องของตรามีบุญคุณ้างกับเมืองไหนพรการเมืองถ้าเกิดว่าจะบุญคุณเนี่ยไอ้ที่เรายอมยอมกันทั้งหลายเนี่ยไม่บุญคุณมหาศาลเหรอฮะคือโอ้ยพวกผมนี่ยอมเยอะมากนะยอมแล้วยอมต่อแล้วก็จะยอมต่อไปเออยอมแล้วยอมอีกยอมต่อใช่ไหมคือพวกผมยอมมาถ้าเกิดนับเป็นเป็นบุญคุณอีก มูลค่าบุญคุณของพวกผมหาศาลมากเลยนะแล้วนั่นที่เรื่องของบุญคุณทาหน้าที่แล้วทุกฝ่ายที่ยอมรับกันว่าตอนตั้งแต่ดีเบตนะครับบอกว่าพักการเมืองอันพักการเมืองไหนที่เป็นพักการเมืองที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนเป็นอันดับหนึ่งทุกฝ่ายก็จะโหวตให้มันก็เป็นหลักการที่เราก็ยอมรับกันไม่ใช่เหรอฮะมันคงไม่ใช่เป็นเรื่องของบุญคุณอะไรกันนะครับแล้วก็ยืนยันว่ามันเป็นการทําหน้าที่ของพวกเรานะครับคงไม่ใช่เรื่องบุญคุณ ใครเรามีนี่บุญคุณครับเรามีที่บุญคุณคือค,ค,ค,คือคงไม่ใช่เรื่องถอยฮะเออ,อ,อ,อย่างที่บอกว่าเราก้าวไกลเนี่ยเราพยายามประสานให้8ปดพักเดินต่อกันไปให้ที่สุดวันที่เลือกประธานสภา,านเนี่ยก็มีการพูดคุยผมคิดว่าผมเปิดเผยได้ เราก็มีการพูดคุยในที่พระชมสสว่าถ้าสุดท้ายเรายืนยันที่จะส่งแข่งขันต่อเนี่ยเพื่อชิงตําแหน่งประธานเนี่ยแปดพักร่วมอาจจะแตกเราคิดว่าแปดพักร่วมสําคัญกว่าเพราะนี่คือความฝันของประชาชนมันอีกเดียวความฝันของประชาชนก็จะเป็นจริงอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการถอยแต่วันนี้เรากําลังเจอกับกระบวนการที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยและเป็นกระบวนการที่ ตั้งขึ้นมาโดยคนไม่กี่คนและไม่ได้มีความชอบธรรมในเรื่องของประชาธิปไตยไม่ได้มีความชอบธรรมในเรื่องของเสียงข้างมากว่าคุณมีก้าวไกลไม่ได้ซึ่งจริงๆผมผมคิดว่าการตัดสินใจนี้มันก็เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดเหมือนกับที่ทางเลขาธิการของก้าวไกลนะครับว่าในที่ประชุมเนี่ยมีการพูดคุยในลักษณะอย่างไรแล้วก็ไปไกลถึงขนาดาถ้าก้าวไกลเนี่ยเดี๋ยวจะทําให สอวอไม่มีความไว้วังใจหรือเป็นกังวลว่าอาจจะมีการหักหลังอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมันไปไกลถึงขนาดนั้นนะฮะตอนนี้มันก็กลายเป็นว่าการตั้งรัฐบาลในสถานการณ์นี้มันมีความแปลกประหลาดมากซึ่งผมก็กำลังชี้ให้สังคมให้ผู้ยี่น้องสื่อมวลชนได้เข้าใจว่าส่วนหนึ่งมันมาจาก2-72ตรงนี้นะครับขอเป็นคำถามสุดท้ายครับถ้าเกิดมี ก็ต้องไปพิจารณาตามข้อบังคับนะครับคือตามตามระเบียบวาระมันก็ต้องพิจารณาตามระเบียบวาระซึ่งจริงๆท่านประธานเขาก็ได้นัดไปแล้วนะครับเดี๋ยวคงต้องมีการปรึกษาหารือกันว่าจะมีทางออกที่มันชอบด้วยข้อบังคับอย่างไรนะครับคงต้องไปดูในเรื่องของข้อบังคับนะครับแต่คิดว่าคงไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของของข้อบังคับแต่อย่างไรก็ตามคงต้องดูให้ละเอียดนะครับรอบครอบอีกรอบหนึ่ง คือคือผมเข้าใจประเด็นนะครับของทาง Voice TV ว่าท่านประธานจะใช้อำนาจของประธานเนี่ยในการอยู่ๆก็หยิบ272มาได้ไหมนะครับคือปกติมันก็ต้องให้ความเห็นชอบโดยความเห็นชอบของที่ประชุมนะครับซึ่งอาจจะต้องปรึกษาหารือกันหรือยอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวก็คงต้องพิจารณากันนะครับเบื้องต้นในความเห็นของพรรคก้ากาเรายังไม่ได้มีการพูดคุยกันเรื่องนี้นะครับแล้วก็คงต้องไปดูกันอย่างละเอียดรอบครอบนะครับในข้อบังคับว่าทําได้ไหมนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติทําได้นะครับก็ต้องพิจารณา272อย่าให้การพิจารณาของการประชุมรัฐสภาเนี่ยต้องเสียเปล่าเท่านั้นเองนะครับขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนครับขอบคุณครับและว้าวใหม่ล่าสุดใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV ปุ่มซ u ปเปอร์แตงหรือปุ่มขอบคุณฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ